ค่ะ
อย่าเอาน้ำหนักไปไว้ขาหลังนะ
ไป ขึ้นนะขา
เกาะ
ขึ้นค่ะ นั่นแหละแค่นี้พอแค่นี้พอทำผิดใช่ ใช่
ของเรานะคะ ขึ้นมาขออีกหนึ่งทีค่ะ แล้วพอนะคะลงไปหายใจเข้าขึ้นมาหายใจออกดันเข่าเปิดออกด้วยนะคะ ต่ออีกสองที เวลายกเข่าออกเกร็งหน้าท้องเอาไว้หายใจออก เดี๋ยว ต่อด้วยท่า twist นะคะสองหนึ่งแล้วย่อ แล้วช้าๆลงเลยหายใจเข้าขึ้นมาหายใจออกดันเข่าเปิดออก เยี่ยมมากค่ะขอเข่านะคะสุดท้ายค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะทำสี่สิบห้าวิมาสิบห้าวินาทีใช่ไหม
ทิ้งน้ำหนักไว้ที่ก้น ใช่
ช่วงสิบห้าวินาทีนะคะใครอยากพักหายใจในให้พักและเกิดว่าแล้ว squat นะคะไม่รู้สึกถึงการใช้ก้นด้านข้างมากกว่า ท่า squat แบบปกตินะคะเพราะฉะนั้นเวลาทำ squat ทำหลายๆมุมนะคะ ต่ออีกหนึ่งที
บ้าบ้า บ้า โอเคค่อยฝึกอ่ะ
Active rest มา
active ค่ะ
ท่าต่อไปนะคะแบบ
แขนอยู่ในระดับนี้ขึ้นไปในตัวถูกต้อง
หรือทำหรือทำอ่ะ
ทำนี้ก็ได้ค่ะ ใช่ อ่ะ active ยกไป
เวลายกของไปโค้งมาด้วยนะคะไว้หนึ่งข้างค่ะ
เพื่อร่างกายแข็งแรงค่ะน้องบุ๊ค
บิดมา
มันแทงเขาอ่ะเฮ้ย เออ ปึ๊บ
สิบวิมาค่ะ
ไปพร้อมกันเลยไหมไปพร้อมกันเลยไม่ทิ้งค่อยๆใช่
เดี๋ยวค่ะ
แล้วก็เข่า
หายใจเข้า
พยายามนี่ตรงเนี้ยนี่เราจะได้ให้ตรงนี้มันตึง
หายใจออก crunch ท้องหนึ่งเยี่ยมค่ะ
เกร็งหน้าท้องไว้แล้วทุกครั้งที่ลงไป
เยี่ยมทำต่อเนื่องเอาไว้นะคะ
มันจะเกร็งตรงตรงนี้เกร็งตรงนี้ใช่ เกร็งตรงนี้ถูกต้อง
แอร์สี่
ตรงนี้ต้องปวดถ้าถ้าปวดตรงนี้คือเล่นถูก
สิบวิค่ะ
ตรงนี้ต้องปวด
สี่มา
ตั้งขาตรงไม่ย่อเลย ใช่ทิ้งอย่างนั้นพอเออแค่นี้พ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 ออ่ะนั่นแหละแค่นี้พอแค่นี้พอสองครั้งเอาไป
เยี่ยมมากค่ะ ยกเข่าไว้
ทำอันนี้ถูกๆเลยเอาไป
ต่อไปแตะเล็กๆนะคะ
สวยนั่นแหละเมื่อกี้ตรงนี้มันตึงไงเกลือ
ของเรา
กด
อยู่ที่ขาหน้าด้านหลังนี้แตะเล็กๆเลยนะคะทุกคนอย่าเอาน้ำหนักไปไว้ขาหลังนะ
ขึ้นค่ะ ไป ขึ้นนะขาใช้ขานี้
อย่าเราทรงตัวได้นะคะโน้มตัวมาด้านหน้ามาไม่เป็นไรทรงตัวไม่ได้จริงๆเกาะ
ค่ะขึ้นค่ะ ขึ้นค่ะ
เกาะเพื่อที่
ไม่เห็นได้แตะพื้นเลย
ไม่แตะไม่ก็ไม่แตะ
ขอฝึกกล้ามเนื้อก่อนนะคะ balance เป็นเรื่องที่สองค่อยฝึกตามมาได้นะคะ
ตรงนี้แหละถูกต้อง
แต่ที่พอเทค่ะเราใช้งานนะคะทั้งก้น และหลังนะคะ
ถูกต้องแข็งแรงมากเลย โอเค มือให้เป็นจิกตีนไว้อย่างนั้นถูกต้องแล้วจิกตีนไว้อย่างนั้นถูกต้องแล้ว
เดี๋ยวให้พักขาแป๊บนึง
อย่างนี้ครับนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะร้านเขาสควอตค่ะ
ครึ่งทางแล้วจ้า
เป็นไงละ
มา ดีค่ะ เหงื่อซึมๆ
ทิ้งน้ำหนักไว้ที่ก้นเยอะๆเวลาเราสควอตเราเน้น ปล่อยนี่เกร็งหน้าท้อง
จิ้มมาจิ้มมา
เกร็งหน้าท้อง
สิบวิ
แอนไปข้างหน้านิดนึงเพราะเราปล่อยข้างหน้า ตรงเนี้ยคนนี้เราไม่ชอบ ทิ้งก้นมาข้างหลังใช่
<laughs>
อย่าทำผิดครับอย่าทำผิดใช่ ใช่ ถูกต้องขาก็ยืนให้มันตรง
เก่งมากเก่งมากทุกคน
เก่งมากเลยเก่งมากนี่
เหลืออีกนิดเดียวนะคะ
ทิ้งปุ๊บใช้ข้างตอนยืนขึ้นถ้าถ้าต้องรู้สึกว่าทางนี้ดันตัวเองขึ้นมาทางนี้ดันตัวเองขึ้นมาปึ๊บเห็นไหมมันจะต้องขึ้นอย่างนี้ปึ๊บ ตอนลงไปก็คือทานน้ำหนักจะได้ทั้งไปทั้งกลับไม่มีการตีรถเปล่า เหมือนสควอตแต่ว่าเป็นขากว้างแอนสูงลงไปนี่กันไว้กันต่อยคนต่อยเราแต่เราต่อยเขาปึ๊บนี่ไงขวาซ้ายขวานี่ไงโป้งนี่ เขาลิงเหมือน
สวัสดีค่ะแฟนค่ะ เก่งมากค่ะ